มาถึงก็สัมผัสได้เลยครับทุกท่านสัมผัสสิ่งลี้ลับ ผมสะดุดตาปุ๊บเลยเนี่ยผมเดินลงมานะปุ๊บลงมามองไปเจอเลยเต่า ทุกคน เห็นใต้พุ่มไม้ไหมครับ จะมีหัวเต่าแล้วก็แบบมีแบบส่วนส่วนขานะครับที่เป็นอย่างเงี้ยเป็นไหล่เป็นช่วงไหล่ของเต่าอ่ะนะครับผมสองไหล่แล้วก็หัว เนี่ย ลวดลายเหมือนเลยนะ เป็นลวดลายด้วยนะคล้ายๆเต่าทะเลอ่ะนะครับนะจะมีลวดลายสีขาวสีดำปนกันอ่ะนี่ นะครับ สะดุดตาเลยแล้วผมเชื่อว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราต้องหาโอกาสมาขอพรกันแล้วคิดว่า หรือยังไงนะครับตอนนี้ หลังจากที่พญาเขกเกิดขึ้นนะครับหลายๆสถานที่นี่ก็จะเริ่มเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นมา เยอะแยะมากมายอยากให้เจนนี่ไปรีวิวตรงไหนให้คอมเมนต์มาบอกนะครับในโซนอำเภอเขาค้อ นะครับจอนนี่ก็จะไปให้ตรงนี้ก็มี เอฟ ซี ขอมาให้ผมเดินทางมารีวิวน้ำตกสันติสุขนะครับผม ในเขตตำบลเขกน้อยอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ทุกคนดูนะลองขอพรกับพญาเต่าดูลองบนในใจดูก็ได้ถ้าได้แล้วเดี๋ยวค่อยมา มาแก้บนมาทำบุญในท่านแล้วกันนะครับผมให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับ นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่งมงาย